ซองแดงแต่งผี ปรากฏการณ์ยอดจองตั๋วล่วงหน้าขึ้นแท่นอันดับหนึ่งสูงสุดของซองแดงแต่งผี ภาพยนตร์คอมเมดี้แห่งปีจากค่าย GDH ที่ร่วมมือกับ Billkin Entertainment และ พี พี คริสผลงานการกำกับของหมูชยนพบุญประกอบ ผู้กำกับเฟรนโซนระวัง สิ้นสุดทางเพื่อน produce โดยผู้สร้าง พี่มาก พระโขนงปีสันธนกูล และตั้มวีรชัยใหญ่กว่าวง สร้างปรากฏการณ์ยอดจองตั๋วหนังล่วงหน้าหนัง ซองแดงแต่งผี ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งสูงสุดตลอดกาลของหนัง หมูชยนพผู้กำกับเผยว่า รู้สึกดีใจและตื่นเต้นแทนทีมงานที่ทำหนังทุกชั้นทุกแผนกเลยครับเพราะงานที่พวกเราตั้งใจได้รับความสนใจจากผู้ชมมากขนาดนี้ ผมอยากขอบคุณทีมโปรโมทเป็นอย่างมาก ปีนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าไปสังเกตการทีม ได้เห็นการระดมสมองและทุ่มเทคิดไอเดียกันทุกวันแบบไม่มีผ่อนในการที่จะให้ผู้ชมได้รู้จักและสนใจหนังของเรา พี่โต้งและพี่ตั้มซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ของเรื่องนี้ให้ความสำคัญกับการโปรโมทหนังไม่แพ้ขั้นตอนอื่นๆในการ ผมรู้สึกว่าในโลกที่มีสิ่งรอบตัวสามารถแย่งความสนใจจากผู้ชมได้ตลอดเวลา และการที่หนังสักเรื่องถูกมองเห็นและมีผู้ชมตัดสินใจตีตั๋วล่วงหน้าเข้าไปดูจำนวนมากขนาดนี้ ก็ถือว่าน่ายินดีมากๆและหายเหนื่อยไป ผมหวังว่าหนังจะถูกใจผู้ชมที่จะได้รับทั้งความบันเทิงความสนุกและเซอร์ไพรส์ต่างๆอย่างเต็มที่ในหนังเรื่องราวการแต่งงานสุดพิลึกพิลั่นระหว่างคนกับผีที่ป่วนที่สุดในเมื่อเม่น บิวกิ้นพุทธิพงษ์โจรกระจอกที่ผันตัวมาเป็นสายตำรวจ เผลอไปหยิบซองแดงปริศนาและพบว่ามันคือพิธีกรรมความเชื่อเก่าต้องแต่งงานกับศพไม่เช่นนั้นเขาจะซวยไปตลอดชีวิต แต่ที่ทำให้ชายแท้อย่างเม่นต้องเหวอสุดขีดก็คือศพที่เขาต้องแต่งด้วยดันเป็นผู้ชาย และนั่นทำให้เขาได้เจอกับตีตี พีพีกฤษฏ์วิญญาณเกย์หนุ่มสุดคิ้วที่ยังไม่ยอมไปเกิดเพราะยังมีเรื่องเม่นต้องช่วยตามสืบอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตตีตี โดยหวังจะทำให้ตีตีไปสู่สุคติและออกไปจากชีวิตเขาสักทีเบาะแสทั้งหมดที่เม่นพบกลับกลายเป็นว่านี่อาจไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา แต่มันโยงใยไปสู่แก๊งค้ายาที่เขา และเจ๊ก้อย ก้อย ตำรวจสาวรุ่นพี่ที่เม่นแอบชอบกำลังตามสืบอยู่ด้วย งานนี้เม่นจึงหวังจะปิดคดีเพื่อที่เขาจะได้ทั้งหน้าที่การงาน ความรักและช่วยให้ตีตีซองแดงแต่งผีเรื่องราวการแต่งงานสุดพิลึกพิลั่นระหว่างคนกับผีที่ป่วนที่สุดในสองโลก เมื่อเม่น บิวกิ้นพุทโจรกระจอกที่ผันตัวมาเป็นสายตำรวจ เผลอไปหยิบซองแดงปริศนาและพบว่ามันคือพิธีกรรมความเชื่อเก่าแก่ที่ทำให้เขาต้องแต่งงาน ไม่เช่นนั้นเขาจะซวยไปตลอดชีวิตแต่ที่ทำให้ชายแท้อย่างเม่นต้องเหวอสุดขีดก็คือศพที่เขาต้องแต่งด้วยดันเป็นผู้ชายด้วย และนั่นทำให้เขาได้เจอกับตีตี พีพีกฤษฏ์วิญญาณเกย์หนุ่มสุดคิ้วที่ยังไม่ยอมไปเกิดเพราะยังมีเรื่องเม่นต้องช่วยตามสืบอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตตีตี โดยหวังจะทำให้ตีตีไปสู่สุคติและออกไปจากชีวิตเขา